สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับคุณยายน้อยฝันแม่นพี่น้องนะครับมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะครับว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
พามาบุกมาลุยถึงหน้าครับมื้อนี้
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับ
มามื้อเช้านี่นกเพิ่นมาฮ้อง
โอ้
เพิ่นมาฮ้องเพิ่นคือว่าเจ็ดเจ็ดจังซั่นบ่แม่นตัวนั้นนี่ตัวเคยบอกศูนย์เก้านี่บ่แม่นเลขสิออกเป่าอีหลีบ่
ครับ เอา
อืม <chuckles>
อันฮ้องเสียงดังแม่ เอฟ ซีแต่ว่ายายน้อยคือบ่มักแท้
ครับ อืม
อืม
ฮ้องนกตัวที่แรกเพิ่นฮ้องนั่นเจ็ดเจ็ดหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
แมน
มาฮ้องงวดนี้นั่นฮ้องเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเลย
เท่านั้นเลย
อืม
อือ
เอาบ่แม่นเพิ่นมาย้ำให้บ่
จากแต่ว่าอย่าลืมซื้อเจ็ดสองนี่เลยล่ะเพราะว่าเจ็ดเจ็ดสองตัวมันเป็นเจ็ดสองอยู่เนาะ
เออเป็นเจ็ดสอง
อืม
อืม
แมน
ค่ะ
เอาต่อจะหน่อยเจ็ดหนึ่งขึ้นมาดังคักแต่เจ็ดหนึ่ง
เอออันนี้ จาก
โอ้
อันเลขนั่นปู่อีพ่อเพิ่นก็ว่าคือเก่าล่ะเพิ่นว่าอย่าไปเสียความไผเพราะว่ายายน้อยนี่แหม่เบิ่งมากเบิ่ง
ครับ ครับ
YouTube แล้วก็สิโอ้ยเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นละว่าโอ้ยลูกก็ได้จักเป็นอีหยังเนาะว่าซั่น
ครับ
เป็นอีหยังช่วงช่วงนี้จักเป็นหยังแบบว่าบ่บ่บ่เป็นตาอยู่จังซี่แหม เอฟ ซี บ่เป็นตาอยู่จังซี่แหม
ครับ
ค่ะ
บ่เป็นตาอยู่แบบว่าเป็นในตัวนี่ล่ะ
อืม
บ่ได้เจ็บป่วยดอกเป็นอธิบายบ่ถูก
ครับ
บัดนี้ยายน้อยก็เลยว่าเอ้าว่าซั่นเลขก็เป็นจังซี่พ่อว่าซั่นอีหยังก็คือมีแต่เป่าแต่เอ้าคันพ่อบอกก็มีแต่ว่าคือมาคัดค้านจังซี่เพิ่นเว้า
อืม
อ่า
กับยายน้อยนี่นะเอฟ
ค่ะ อ
ครับครับ
ซี
ืม
ยายน้อยเป็นหยังต้องไปคัดค้านเพิ่นปานนั้นคือขอกับเพิ่นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกไฟ
อืม
<chuckles>
<laughs>
โอ้เขาเจ้าจุดทางไหนแล้วนะครับ
อยู่นี่สิอยู่บ้านนี่ล่ะ
อืม
ยายน้อยบ้าน
บ้านนา
ครับ
บ้าน
ดอกไม้
อืม
บ้านเขาเจ้าเคยเป็นบุญบั้งไฟเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ครับ
บัดยายน้อยว่าเอ้าจังไดก็ลูกก็สิเอาคือพ่อเอานั่นล่ะแต่ว่าเลขสามตัวยายน้อยสิบอกเด้อ เอฟ ซี ที่ยายน้อยบอกสามสามสี่นั่น
ครับ
ยายน้อยออกบอกว่าแปดเอาแปดใส่ไปหยังล่ะ
อืม
แปดสามสี่ บ่
อืมยายน้อยว่าเด้ยายน้อยคิดมักนะนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คิดมักนะแปดสามสี่สิบ่ดีบ่ยายน้อยว่า
อ่า แปดสามสี่ ครับ
แล้วเฮาก็มาซื้อสามแปดแปดสาม
ครับ
สามสี่สี่สามกับเจ็ดหนึ่ง
อ่า กับเจ็ด
ค่ะ
กับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเลขนั่นน่ะเออกันก็ได้นะ
หนึ่ง อ่า เนาะ
เออ
ความคิดยายน้อย
อ่า
<chuckles>
ว่านะมาวนมาห้องสองเที่ยจังสิแหม่
ค่ะ
แมนเอฟซี
เที่ยน่ะมันก็ห้องเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
บัดมาห้องอีกมื้อเช้านี่ก่อนสิไปวัดแล้วบ่ห้องก็มองหันดิห้องก็มองสายไฟเขียวๆบินมา
ครับ ครับ
บินมายายน้อยแล้วฟังกันนะนกตัวนี้ตัวมันเคยมาบอกศูนย์เก้าว่าซั่นยายน้อยว่า
ค่ะ
ครับ
กูสิตั้งใจฟังกันนะแล้วไล่หมาไป
ครับ
อ่าเป่ามันกำลังคอยกินข้าวสิออกไปวัดนะ
ค่ะ
แม่แม่ไปไปไปเป่าเป่าไปซะก่อนอย่ามาอยู่กับแม่ซั่นก็เลยหาให้ขาไก่มันนะ
ครับ
เอฟ ซี มันก็เลยไปบัดนกตัวนั้นก็ฮ้องเจ็ด เจ็ดเพิ่นเอ้า
โอ
โอ้
้
ห้องจังสิล่ะ
อ่า
ค่ะ
ห้องก็ว่าห้องห้องบอกศูนย์เก้า
เก้า
ศูนย์เก้าบัดมันห้องเจ็ดเจ็ดโลด
อืม
ครับจังว่างวดนี่แหละ
อืม
เอฟ ซี มาบอกบอกไม่น้อยเพิ่นเด้อบ่ต้องกักได้ตัวใดบอกโลดว่าซั่นแล้วแต่มักดอกเพิ่นว่า
ก็นั่นล่ะยายน้อยก็เลยบอกก็ซื้อโลดซื้อเอาโลด เอฟ ซี ห้ามันเป็นของเฮาอะนะ
อ่า
ค่ะ
เนาะ
แต่ว่ายายน้อยก็ว่ามันเลขเลขที่ยายน้อยให้มันต้องเข้าคู่ใดคู่หนึ่ง
ครับ
เพราะว่า
ก็คือความฝัน
อือก็คือความฝัน
เป็นแปดสามสี่เนาะยายหน่อยเนาะ
เออแปดสามสี่พอเพิ่นบอกว่าคันมึงมักสามนำหน้ามึงก็เอาแปดใส่แทนติล่ะเพิ่นว่า
ครับ ครับ
อืม
มันแม่นอยู่บ่บุญมาแปดมันสิมาอยู่บ่แต่ว่ายายน้อยมักสาม
อืม ครับ
สามนี่คือยายน้อยมักอยู่แล้วสามสี่สี่สามนี่
ครับ อืม
บาดพ่อพอเพิ่นมาวางสิยายน้อยว่าสามนี่สามตัวข้างหน้ามันก็เป็นแปดได้คือเก่า
ครับ
เออเพิ่นก็ว่ามันก็เอาเลนสามประตูนี่มันก็เอาแปดใส่ไปเลยเพิ่นว่า
อ่า เนาะยายหน่อยเนาะ
เพิ่นว่า
ถ้าเลขความฝันผู้ใดมักกะ
อืม
แปดสามสี่
อืม
เนาะยายหน่อยเนาะตัดเลนสามสี่แปดสาม
เออเลขสามตัว อืม
เลขอ่าทูปปูกับแปดแปดศูนย์
อืมแปดแปดศูนย์
อ่ากับแปดศูนย์ส่วนอ่านกเพิ่นห้องที่แรกกับเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เออเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เพิ่นมาย้ำอีกกับเจ็ดเจ็ดบ่แม่นเพิ่นจะมาย้ำว่าเพิ่นจะบ่ว่าเจ็ดสองเทียจะบ่เจ็ดสองบ่
เออเจ็ดเจ็ดนี่เสียงใหญ่ดิ จักแล้วอันนี้ก็ซื้อ
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดมันก็เข้ากับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองก็ซื้อรถ เอฟ ซี
อ่า
แม่นค่ะ
มันบ่หลายตัวดอกก็
แม่น
เรียนพอสมควรเนาะก็เรียน
อ่า
มักคือจังมักยายน้อยนี่แม่นบ่ก็ซื้อตามยายน้อยคันมัก
อืม
ค่ะ
ผู้อื่นก็ซื้อของผู้อื่นนำจังซี่นะ
อ่า ครับ
แม่นค่ะแม่น้อย
ก็เรียนคือเรียนตัวนักที่ยายน้อยบอกนี่ก็เลยว่า
ครับ
ยายน้อยนี่ก็มั่นใจว่าเลขยายน้อยนี่สามตัวสองตัวต้องเข้าบ่ล่างกับบนเพราะว่าก็ฝันฝันดีนะ
อืม ฝันดี
อืม
อือ
ฝันว่าจั่งใดอีกล่ะแม่น้อย
อืม
อันยายน้อยนั่นฝันว่าเมื่อคืนนี่เดี๋ยวยายน้อยล่อล่อนี่อีกอยู่มื้อแลงนี่เพราะมันเป็นวันดีบุญเลี้ยงบ้านเด้
ครับ
ค่ะ
บุญเลี้ยงบ้านยายน้อยเด้
อืม
อืมบุญเลี้ยงเลี้ยงบ้านบ้านบงนี้มื้อนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
อันบ้านนี้ก็เลยบอกพ่อเพิ่นน่ะไปเฮ็ดอันนั้นแล้วเฮ็ดอันนั้นแล้วเลยบอกเพิ่นเมื่อเช้าบางนึงหันไปบอกเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังเฮ็ดตามทุกสิ่งทุกอย่างเด้อให้โชคให้หมานเด้อบ้านได้วางซี่ให้โชคให้หมานถึงมื้อแลงสิมาฝันอีกก็มาฝันแต่ว่าคือสิบ่มาฝันดอกเพราะว่านกมาฮ้องล่ะแหม
ครับ เพิ่นมาห้องมื้อเช้า
ค่ะ
เอฟซีอือมาฮ้องมื้อเช้านี่ล่ะก่อนสิ
นี่บ่ โอ
อืม
ไปวัด้
เสาร์วันศีลพร้อมเนาะยายหน่อย
แต่ง แต่งตัวก็เลยมาหยุด
ครับ
ฟังอะนะหยุดฟังมันก็ฮ้องเจ็ดเจ็ดว่าซั่นื
อืม อ ม
ก็ว่าเจ็ดหลุดดิ
ค่ะ
เจ็ดเพิ่นว่าเจ็ดเพิ่นว่าสองเที่ย
ชัดแจ๋วเลยแม่นบ่แม่น้อย
อือ
เพิ่นมาห้องย้ำเพิ่นจะว่าเจ็ดเจ็ดสองเที่ย
แต่ว่ายายน้อยสั่งลอตเตอรี่ไว้เจ็ดเจ็ดนั่นหกใบ
โอ
แต่ว่าบอกเขา
้
อืม
อยู่ว่าเขาเป็นอยู่เฮียนนำออกมาทงหน้าเด้อเพราะว่าเพิ่นเคยมาพ้อยายน้อยอยู่หน้าอยู่นะพ่อใหญ่
อ่า
ค่ะ
ขายลอตเตอรี่นั่น
ครับโอ้สั่งเจ็ดเจ็ด
อืม
เออเจ็ดหนึ่งเออ
เพราะอันมาห้องมื้อเช้านี่เจ็ดเจ็ดเลย
บัดแล้วว่าคันเจ็ดเจ็ดยังยายเจ็ดเจ็ดก็ขายดีแม่ยายบ่มีนี่มีแต่เจ็ดหนึ่งหั่นเราว่า
อืม อ่า โอ้ครับอืม
นั่นล่ะยายน้อยซื้อซ้ำนี่ล่ะบ่ซื้อหลายดอก
อ่า
ซื้อคันออกอันเลขเลขสามตัวนี่แปดแปดสามสี่นี่
อืม
ยายน้อยซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยซื้อมื้อเช้านี่เพราะว่าฝันเมื่อคืนยายน้อยก็ซื้อเลย
อืม ครับผม อืมฝันดีนะครับเนาะ
ซื้อนำเขานะ
ครับ
ดีบ่ดีก็สร้างเจ้าของก็เสียใจเจ้าของว่าเออ
อืม
ฝันซื้อเลขเจ้าของจังซี่นะแม่หมู
แม่นค่ะ
เออแต่ว่า
มั่นใจเนาะค่ะแม่น้อยเนาะ
ยายน้อยอันยาย เอฟ ซี ทุกคนมือมืออื่น
ครับ
มืออื่นเลขออกบ่เฮาหลอกดิเนาะ
มือเลขออกเลยครับผม
บ่บ่บ่วันนั่นนั่นตัว
บอครับบออื่นสิบหกออกครับผม
แม่หมูโทรมาหายายน้อยเด้อ
เอ่อตอน
ค่ะ
ประมาณ
เช้า
ค่ะค่ะ
สิบโมง
สี่โมง
ยายน้อยสิบอกสิบอกเลข
สิบโมง อืม
โอ้
สิบอกเลข ทิศน้อยดาวเลี้ยง
โอ
โอ้
ง้วดบางหนึ่งหัน
ค่ะ
เอฟ ซี ยายน้อยสิเว้าฟังว่าคันผู้ใดมีบุญต่อกันกับยายน้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
มื้อนั้นละมื้ออื่นนี่สิบโมงยายน้อยคันแม่หมูโทรเข้ามาเดี๋ยว ยายน้อยสิบอกแม่หมูดอกเพราะว่าวัดนั่นน่ะเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างที่ยายน้อยเว้า
ครับ อืม
โอ้โอ้ค่ะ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 
สู่ฟังเพิ่นสิให้เจ็ดงวด
อืม
เพิ่นสิให้เจ็ดงวดนี่งวดที่สองงวดบาง
ค่ะ
ครับ
หนึ่งหัน มันมันมันบุญของยายน้อยยังบ่ถึงเพิ่นนะขนาดยายน้อยไปแล้วมื้อนั้นเนาะแต่งตัวเฮาแต่งตัวมาหน้าแม่สิไปวัดมันก็
ครับ อืม
บ่ดูดีจังซี่แม่ เอฟ ซี ยายน้อยก็เลยบ่ไป
ครับ
ค่ะ
มื้อเลขออกแล้วล่ะ
อืม
บาดนี้หลานอยู่เฮียนหมูอ้วนก็บ่ทันได้ตื่นก็ยายน้อยสิกลับขึ้นมาก็ยายน้อยสิบ่ได้เลข
อืม
อืม
บาดนี้พอดีเพิ่นน้องชายไปวัดเป็นว่าเพิ่นกลับลงมา
ครับ
ปู่นั่นเพิ่นให้ว่า
อืม
มีคนจูงงัวมาให้เพิ่น
อืม
ผู้ชายจูงงัวมาให้เพิ่นผู้ละตัวเพิ่นก็ตีให้เลยสี่สอง
ครับ สี่สอง
โอ
อืม
โอ้
บาดงัวงวกหน้าขึ้นมาห้องศูนย์เก้าว่าซั่นเขาถือทั้งล่างทั้งบน
้ อืม โอ
โอ้
้
ทิดน้อยดาวเรือง
ครับ
อืมอืม
บ่ต้องไปถามยายน้อยสิไปถามเองเพราะว่า
อ่า
จ้ะ
อาจารย์ผู้นั้นเพิ่นสั่งกับทิดน้อยไว้ว่า เพิ่นสิให้เป็นเป็น ทิดน้อยให้ทิดน้อยน่ะ
ครับ
เป็นผู้
อืม
ผู้ลงมาบอก เพราะว่าปู่ผู้นั้นเพิ่นอยากเห็นทิดน้อยอยากเห็นยายน้อย
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะว่ายายน้อยเว้ามันไปซูนเพิ่นแล้วอยากทิดน้อยว่า
ครับ
ยายยายว่าซั่น
อืม
อืม
ปู่เพิ่นอยากเห็นเจ้ายายน้อยว่า ความคิดของยายน้อยนะ เอฟ ซี ยายน้อยว่าอยากสร้างพระประธานองค์ใหญ่องค์ละแปดเก้าหมื่นนะ
ครับ
โอ้ค่ะ
อืม
ก็เลยเขางวดนี่ซอยกันสร้างเด้อ เอฟ ซี เด้อได้บุญ
ครับ
ค่ะ
สุคน
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปได้ค่อยสิไปอยู่ค่อยสิ
อืม
ค่ะ
พาเจ้าไปอยู่ก่อนค่อยสิไปเกาหลีไปเที่ยวเกาหลี
อ่า ครับ
สิพาขึ้นไปวัดนั่น
อืม
พุ่นแม่แม่มอยู่เทิงทำปู่อาจารย์เหรียญไส้พุ่นแม่
โอ
โอ้้
อยู่ใต้เลยอาจารย์เหรียญไส้สิอยู่เทิงวัดเพิ่นสิอยู่ใต้ วัดเพิ่นไปสร้างใหม่
อืม อืมอืม
อืม
บ่ทันได้มีชื่อวัดดิ
โอ้ อันที่พ่อน้อยเพิ่นว่าเพิ่นไปไปสร้างโอ้เพิ่นเว้าสู่แม่หมูฟังอยู่ค่ะ
เออเออเออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ เออนั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะวัดนั่นล่ะ
อืม
อืม
โอ้ยเบาเถาะยายน้อยรถเสียดายคันยายน้อยแต่งตัวคือซุมื้อที่เจ้ามาหาข่อยนี่คันข่อยบ่ได้นุ่งเสียตัวนี้ไปที่มื้อนั้นข่อยสิไปวัดน้ำเพิ่นเลยข่อยสิถิ่ม้ไว้
ครับ โอ
ค่ะ
หลานอยู่บ้านเลย
อืม
อืม
บอกเมียซื้อห้าหมื่นโอ้แสนนึงเมียซื้อสองหมื่นพะนะ
ก็เลย อืม อืม
ค่ะ
ว้ายคันยายน้อยนี่ติ
อืม
คันยายน้อยติมื้อนั้นติ
ครับ
ห่วย
<laughs>
ที่น้อยว่าเย่เย่ว่าซั่น
อืม
เจ็ดงวดเด้อพี่เพิ่นให้แล้วงวดหนึงอีกหกงวดเจ้าต้องไปนำข่อยว่าซั่น
ครับ อืม อืม
อืม
เพิ่นอันนั้นได้เด้อเพิ่น
อืม
ค่ะ
สร้างเทิงอื่นหลายแล้ว
ค่ะ
อืม
บาดเพิ่นหนีจากหม้องนั้นเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นจะมาสร้างอยู่นี่
ครับ ครับ
มื้ออื่นสิบโมงเนาะค่ะเนาะ
เออมื้ออื่นสิบโมง
อืม
ค่ะ มื้ออื่นสิบโมงเดี๋ยวแม่หมูสิโทรมาหาเด้อ
เออยายน้อยไปจาก
ครับ
ค่ะ
หน้าแล้วยายน้อยสิไปบ้านน้องกรุง
ครับ
ไปถามกันกับน้องว่ามื้ออื่นสิไปวัดตอนใด
อืม อืม
ยายน้อยสิไปนำเขา
ค่ะ
โอ
โอ้
ค้รับ
ค่ะค่ะ
เข้าใจบ่
ค่ะเข้าใจค่ะ
ครับ
ยายน้อยสิไปบัดนี้ยายน้อยสิเอาโทรศัพท์เคียงที่แม่หมูโทรหายายน้อย
ค่ะ
โทรหาเลยคันเฮาบ่ลงมา
ครับ อืม
จ้ะ
เพราะว่ายายยายน้อยสิรออยู่กับเขาจนกว่ากว่าที่ว่าลงมาแล้วก็สิซื้อเลขนำลูกเขาเลยจังซี่นะ
โอ้ ค่ะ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 
นั่นล่ะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่น้องตามที่คุณยายน้อยเพิ่นได้เว้าในคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับดอลลาร์คงสิบ่ได้เพิ่มเติมอีหยังมากมายนะครับตัวเลขที่นกมาฮ้องซ้ำนะครับก็คือ เจ็ดเจ็ด เท่านั้นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนะครับเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะพี่น้องเนาะครับมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้ามักแต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ